รอกันนานไม่เอ่ยกับเกม Ark Survival นะครับของเราวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ยอดวิวตอนนี้ก็น้อยลงไปทุกวันทุกวันเฮ้ยมันเป็นอะไรกันตั้งหนามันไม่สนุกหรือยังไงครับเกมนี้จะได้เปลี่ยนเกมนะถ้าใครยังสนุกอยู่คอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยบอกพี่กันก่อนนะครับส่วนใครมาใหม่เดี๋ยวพี่จะแนะนำไดโนเสาร์วันนี้ให้รู้จักกันซึ่งเราจะได้ทำความรักความเข้าใจกันมากขึ้นนะตอนนี้ใส่ชื่อไปหมดแล้วนะครับเริ่มจากตัวแรกนี้ก่อนเลยตัวแรกคือกบนะครับชื่อว่าซาร่านะตัวนี้สายฟาร์มซีเมนต์แล้วก็ต่อด้วยลำไยนะครับนกไฟเขาบอกว่ามีของเข้ามาหลายอย่างเลยทีเดียวนะเฮ้ยเครื่องช็อตไฟฟ้า sickle นะครับเอามาก่อนแล้วก็มีแส้ ได้อยู่ได้อยู่ขอหนังมาด้วยดาบนี่ไม่เอานะแล้วก็ซีเมนต์โอ้โหไม่ใช่ซีเมนต์ organic polymer เอามามหาศาลโอ้โหชิตินขนาดนี้เลยเนี่ย เฮ้ยนี่ถ้าอย่างนี้นี่คือแบบเราเอาไปใส่ครกทำการฟาร์มซีเมนต์ได้แบบมหาศาลนะ craft ได้กระจายนะครับแล้วก็มาที่ช้างแจ็คกี้ตัวนี้นะครับเพิ่งได้มาใหม่เดี๋ยวเราจะใส่ที่ขี่กับมันด้วยนะครับแจ็คกี้กับแมรี่คู่กันส่วนแพ็กกี้นี่มีชื่อว่าซูซี่กับลาฟนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งนี้นี่จะมีเจอบอชื่อว่าแม็ก แล้วก็ตัวเขาตัวนี้ที่เป็นกวางครับชื่อว่าไอขอน <laughs> ชื่อไทยนะตัวนี้เท่ๆเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลงครกไปก่อนผมจะผลิตซีเมนต์ไว้ก่อนเอาละครก craft ได้เลยหรือเปล่า craft ได้เลย เอามาอันเดียวพอนะครับไม่ต้องเสียเวลาอยู่ลงตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ลงด้านนอกไม่ได้แต่ว่าด้านในได้อยู่เดี๋ยววางตรงนี้แล้วกันเอาละเรียบร้อยใช้หิน นะครับโอ้โหหินมหาศาลแล้วก็จะมีชิตินที่ต้องใส่ไป 10,000 เอาละเดี๋ยว craft ไปเลยดูนี่ได้เท่าไหร่วะเนี่ย ได้100 กว่า ไม่ได้น้อยแสดงว่าต้องใช้หินเยอะทุกคน แล้วก็นี่ไข่นะครับที่เราต้องฟักเดี๋ยวค่อยฟักกันดีกว่าผมว่าจริงๆตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดในการฟักไข่เพราะว่าเราน่าจะไม่ได้นอนตรงนี้นะแล้วก็กูลืมเตียงนี่หว่าเดี๋ยวลงเตียงไว้ด้วยเผื่อแบบมีปัญหาพลาดนะครับ เตียงไม่ให้นอนด้านนี้ว่ะตรงนี้ต้องลงของไปเลยถ้างั้นเดี๋ยวเตียงอยู่ตรงนี้ นอนแบบท่ามกลางสิ่งของแล้วก็ไฟตอนนี้เหล็กได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เหล็ก765เฮ้ยเยอะดีกว่าขอหน่อยขอหน่อย แบ่งมานิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์อะไรเพิ่มดีวะเฮ้ย เดี๋ยวทุกคน อ๋อนี่ upgrade station งงลืมไปนึกว่า smithy ว่าทำไมไม่มีอะไร craft เลยวะเนี่ยเดี๋ยวเรามาเอาที่ขี่ก่อนผมรู้สึกว่าที่ขี่นกเนี่ยจะมีในนี้ด้วยนะครับต้องเติมชิตินไฟเบอร์หนังเอาละเดี๋ยวใส่ชิตินกันก่อนเลยทีนี้เติมชิตินก่อนนะครับแล้วก็ไฟเบอร์น่าจะหมดเดี๋ยวค่อยไปเอาแป๊บหนึ่งหนังเดี๋ยวไปเกี่ยวไฟเบอร์ก่อนเว้ยไฟเบอร์เมื่อกี้ของเหล็ก sickle เรามีแล้วนะ เอามาไป เกี่ยวด้านนู้นเลย นี่สามเขาสวยมากโอ้โหเดี๋ยวตัวนี้เอาอุ้ยเวล120เอาเลยเอาเลยมีคนบอกว่าลูกดอกบอดไปเลยพี่เสียเวลาผมรู้แล้วว่าพี่เก่งยังไงก็ไม่สามารถพ่ายแพ้มันอยู่แล้วนะยิงให้มันหลับไวๆนะจะได้ขี่เลยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวนี้กูจัดลูกดอกฟ้าเลยได้ถูกใจ เกี่ยวไฟเบอร์ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเพิ่งรีบ เดี๋ยวมาจัดให้แน่นอน แล้วก็ narcotic มันยังเหลือเปลี่ยนเป็นลูกดอกฟ้าไหมเนี่ยยังเหลืออยู่นะเปลี่ยนนะ30ถังจัดไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกดอกไม่พอนี่หว่า ขาดอะไรเนี่ยขาดฟินแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่ที่เราวางไว้เหรอทำไมมาอยู่โดดเดี่ยวตรงนี้วะเนี่ย ข้างในนี่ก็ craft ของได้หลายอย่างเลยนะ มีเต็นท์ด้วยเหรออ๋อมันมีเต็นท์ในนี้ด้วยเต็นท์ของมันก็หน้าตาเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลงเต็นท์อันนี้ไปด้วยมีคนบอกว่าให้ผมมาสร้างอาณาจักรเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ ไฟเบอร์ก่อนโอเคเอานี่ที่ขี่นกแบบเรืองแสงแล้วก็มีของแมมมอสด้วยนะ แมมมอสต้องใส่เหล็กเพิ่มเติมเข้าไป เหล็กเดี๋ยวแบ่งไปเลย เอาไม่เข้าอีก จัดไปเรียบร้อยนะครับแมมมอสมา แมมมอสนี่เอา2อันนะ เพื่อไปใส่ให้กับไอตัวด้านนู้นด้วยโอเคได้แล้วที่ขี่3อย่าง วันนี้เอาที่ขี่เท่านี้ก่อน เราไปใส่ให้กับแจ็คกี้กับแมรี่เดี๋ยวจะให้มันไปช่วยฟาร์มของสักนิดนึง นี่ไงโอ้โห เท่ว่ะเฮ้ยกระเป๋าเรืองแสงอะเนี่ย อุ้ยสวยเดี๋ยว อู้ใช้ได้เลยครับกระเป๋ามันแบบเรืองแสงได้ด้วยมันน่าจะมีทักษะในการแบบว่าขนของได้มากขึ้น อุ้ยแต่ตัวหนักมากเลยตอนนี้เราต้องเพิ่มน้ำหนักไปก่อนเลือดมา 4,251 damage 470 speed 200อ่ะไม่รู้เป็นไงบ้าง speed เฮ้ย speed ถือว่าดีแล้วก็คือด้านหน้าโอ้ด้านหน้าดีขึ้นเอาหลีกไว้ดิอย่าขวางดิอย่าขวางดิเอาโดนไปตัวนี้ไม่สวยอัดไปก่อน มาไปที่เหลือสงบสงบ สงบก่อนสงบก่อนตรงนี้เราเอาอยู่แล้วนะครับ ผมชอบด้านหน้ามากเลยโห เท่มากเท่มากเราเอาช้างเรามาอัปเกรดได้สุดมาก แล้วก็มันจะมีการคลิกขวาคีบ ตัวศัตรูได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็โยนได้เหรอ คีบไปแล้วก็โยนไปครับแต่ไม่รู้มันจะเจ็บหรือเปล่าไม่น่าจะเจ็บ <laughs> แล้วก็มีการคำรามถ้าคำรามนี่จะเป็นการเปิดบัฟนี่หว่า โอเคตอนนี้ผมรู้แล้วว่ากระดูกนี่จะได้จากไดโนเสาร์โครงกระดูกแต่ว่าไดโนเสาร์โครงกระดูกมันหายากมากเลยนะ เอาละเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไปหาหินเยอะๆก่อนผมไปฟาร์มเองเลยดีกว่าฟาร์มใหม่เลยแล้วกัน แล้วก็กวางตัวนี้เป็นตัวผู้เมื่อกี้มันมีตัวเมียด้วยผมเห็นตัวเมียอยู่นี่ตัวเมียอยู่ด้านนู้น นี่ควิดไปก่อน หนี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 คีบมาคีบมา คีบมาก่อนแล้วก็โยนโยนเล่น <laughs> นี่ถ้ามีสองคนคือโยนไปให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนตีกลางอากาศนี่น่าจะเท่น่าดูเฮ้ยมีแกะด้วยแถวนี้ โอ้อุดมสมบูรณ์เว้ยไอหินตรงนี้เราฟาร์มได้เลยไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนได้ไหมตรงนี้ อ้าวตรงนี้ไม่ได้เหรอ แสดงว่าค่อนข้างที่จะฟาร์มหินนะครับยากพอสมควรเหมือนจะมี insurance ช่วยเราด้วยอ๋อเราจะได้ buff กันหนาวเว้ยทุกคนถ้าเราอยู่บนช้างครับ ประมาณว่าเราไปเมืองหนาวเราก็จะไม่หนาวนั่นเอง เอาละตัวนี้ช้ามากแล้วมีอีกตัวนึงที่ยังไม่ได้แนะนำให้รู้จักก็คือลำยองนะครับทางฝั่งนู้นนะเห็นไหมนกที่อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งอะไกลๆด้วยแหละอันนั้นก็ของผมอีกเช่นกัน โอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์มหินต้องใช้ตัวอื่นที่ไวๆเอาเป็นตัวนี้ เอาไป หินส่วนใหญ่นี่จะอยู่ทางฝั่งนี้ซะเยอะ มีไหมมีไหมแต่เขตนี้หินมันจะน้อยนะสังเกตดูมันต้องข้ามไปด้านนู้นอย่างเดียวเดี๋ยวบนเขานี้ มีบ้างเปล่า ดูก่อนดูก่อน แถวนี้แทบไม่มีไว้หิน งั้นเดี๋ยวเข้าไปลึกๆหน่อย คือถ้าไม่มีหินนี่ลำบากนะครับ มีไหมไม่มีอ๋อแต่ตรงนี้มีทางเชื่อมมาด้านนี้ได้นี่ มีจุดเชื่อมครับ ค่อนข้างขาดแคลนหินนะในพื้นที่ที่อยู่ใกล้บ้านเรา จริงๆอะเขตหินนะมันมีด้านนู้นแต่ว่าผมขี้เกียจไปซ้ำ ผมอยากจะไปที่ใหม่ๆเพื่อดูสัตว์ต่างๆนะเพิ่มเติม เอาล่ะในเมื่อไม่มีก็ต้องมาด้านนี้ นี่ฝั่งนี้มีแน่นอน ตรงนี้ได้บ้างบอกว่าตรงนี้ส่วนใหญ่มันให้เดินเก็บเอาเว้ย ถ้าเป็นก้อนที่เราใช้ขวานตีได้น้อยมาก งั้นเรามานี่เลยไอ้นี่แหล่งเลยเนี่ยตรงนี้ มี2ชั้นนะชั้นบนก็ได้ชั้นล่างก็ได้คาโน่เฮ้ยเดี๋ยวฆ่าคาโน่ก่อนฆ่าคาโน่ก่อนล่วงเรียบร้อย โอ้ยตัวนี้ตามตัวนี้ตามขนาดไฟลุกอย่างนี้ตามเหรอฟันดิเฮ้ยไทอา ไอตัวเมกาทีเนียมไทอามีด้านนี้นะครับ จัดไป ฆ่าเก็บเวลก่อนเลเวลยังได้เยอะ ขึ้นหาหินก่อน นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดูก้อนตรงนี้ก่อนอันนี้หินปกติหรือยังไง เป็นหินที่ฟาร์มไม่ได้นี่หว่าแต่ว่าก้อนนี้น่าจะฟาร์มได้เดี๋ยวลองดูดิ เอาแม่งไม่ได้แต่ข้างล่างมีตรึมไปเอาข้างล่าง ข้างล่างเพียบ เมื่อกี้แค่ลองเฉยๆนะ นี่แหละตรงนี้แหละที่จะฟาร์มได้แน่นอน อ๋อนี่เป็นเคไว้ได้เคไว้ ได้เคด้วยได้เทได้หินนะครับได้หมด มาโอ้ยโอ้ยโอ้ชิดโดนแม่งเอ้ยมีงูซุ่มอยู่ เดี๋ยว โอ้โหบ้า เฮ้ยจัดแล้วลำไยบวกลำไยบวกเอาลำไยไม่ลุยปะเนี่ย ฝั่งลุยไม่ได้ครับ ไปดิงูโดนย่างสดแล้วครับตอนนี้ ตัวนั้นด้วยเรียบร้อยเอาอยู่เอาอยู่ โอเควันนี้เอาแค่นี้นะสำหรับหินไป กลับไปที่บ้านนะครับโอ้โหมาไกลมากเจ้าหินก้อนหนึ่งนี่กูต้องเดินทางโคตรไกลมาแล้วลงจอดเอาละมาครับเอาละทีนี้ก็เดี๋ยวจะเติมหินนะครับเข้าใส่เข้าไปในนี้เลยอ่ะจัดไปเรียบร้อยจะได้ผลิตซีเมนต์เพิ่มเติมมาได้อีกเมื่อกี้มาก็ได้หลายร้อยแล้วนะสำหรับซีเมนต์อ่ะเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวลูกดอกน่าจะได้แล้วนะครับทีนี้เพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้ flint มาแล้วจัดไป28ลูก น่าจะเพียงพอเหลือเฟือสำหรับการผลิตนะครับลูกดอกสีฟ้าเอามาจัดมาเลยลูกดอกสีฟ้าถ้าใช้คู่กับ crossbow ที่เราอัปเกรดมาแล้วตัวนี้เนี่ย น่าจะดีมากจริงๆเราอัปเกรดได้อีกนี่หว่าเอามาเดี๋ยวอัปเกรดก่อนไม่รีบใส่เข้าไปเพราะมีเหล็กแล้วไงลืม วันก่อนเราขาดเหล็กไงมันก็เลยอัพไม่ได้ จัดไปครับสีฟ้าดูดิได้กี่สี ขาดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว fail อ๋อมี fail มี fail เอาไปสีม่วง เอาให้ถึงสีแดงเลย ได้ป่ะไม่ได้ครับของขาดเอาแค่นี้ damage ตอนนี้ไป300กว่าแล้วนะครับ โอเคลูกดอกยังคงสีฟ้าอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนมันจำเว้ยมันจำมาเดี๋ยวไปหาจับสัตว์เริ่มก่อนที่สามเขาครับ สามเขาตัวด้านหน้านี่แหละสีสวยมาก อันนี้น่าจะลูกเดียวอยู่นะครับ ยิงประมาณช่วงนี้เฮ้ยยิงใส่ตูดเลยทีเดียวแน่นอนแน่นอนถ้าโดนตูดนี่คือทีเดียวอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วสามเขาก็มีที่ขี่หลายแบบนะแล้วก็ตัวต่อไปเราจะเป็นกวางครับกวางข้างหน้านี่เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง เลเวล44ผมต้องการตัวเมียเลเวลเยอะๆนี่เอาตัวนี้ก็ได้ เอาละเดี๋ยวเราจะใช้โบล่านะครับล็อกมันไว้ก่อน โบล่าโบล่าโบล่าหมด เตรียมมาก่อน เอาละโบล่าเอามาแทนอันนี้ไปก่อนทอสจริงๆอันเนี้ยใช้ลูกดอกธรรมดาก็น่าจะอยู่กวางอ่ะเปลืองนะสีฟ้า โอเคเอาละเราจะล็อกมันด้วยโบล่าไว้ก่อน อ่ะจัดเวียงไปนะครับอยู่แล้วทีนี้ก็จะดีดหัวมัน ตัวนี้น่าจะฟาร์มเบอร์รี่ได้แต่หลักๆเลยคืออยากจะให้ไอ้ขอนมันมีเมียนี่เรียบร้อย2ลูกอยู่ นะครับใส่เบอร์รี่กันเลย เบอร์รี่เบอร์รี่เอาละเรียบร้อยครับผมเมื่อกี้ไอ้นี่ผมก็ลืมเลยสามเขานั่นนี่ใครฆ่ามันเนี่ยตายเลยหรือว่าไอ้ช้างเราเมื่อกี้ที่มันเดิน <laughs> ไปตีโดนมันแน่นอนเลยชัวร์ โอเคผมเอาเบอร์รี่ก่อน จริงๆน่าเอาช้างไปฟาร์มเบอร์รี่ไว้เฮ้ยคอปปี้อยู่ด้านหลังเดี๋ยว เอาด้วย เอาตายอีกโอ้โห ลูกดอกก็แรงเกิน ลูกดอกแรงเกินไปเดี๋ยวผมขี่ช้างไปฟาร์มเล่นก่อนดีกว่าบอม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  นี่แหละหย่อมนี้แหละได้เยอะแน่โอ้โห โอ้โห เหลือเฟือ เหลือเฟือแล้วนี่เอามาเลยของสำคัญแล้วก็สีขาวด้วย สีขาวนี่กันสลบได้รู้สึกตอนนี้พี่จะกระหายน้ำเหลือเกินน้องๆต้องไปหาน้ำกินก่อนเดี๋ยวใส่เบอร์รี่ให้มันก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ไอตัวนี้นี่น่าจะใช้ประมาณ50เลเวลเยอะ จัดไปเลย50ขึ้นมาแล้ว 28% นะครับแต่ไม่รู้มันกินไปกี่เม็ดเมื่อกี้ เอาละไปหาน้ำกินก่อน นี่จริงๆถ้าอยากจะให้ง่ายก็เดินท่อมาจากด้านนู้น แต่ว่าเดินไกลเนี่ยเพราะว่าอยู่ไกลจากน้ำพอสมควรนะ บ้านเราอุดมสมบูรณ์ มีน้ำมีท่านะครับพร้อม เรียบร้อย ทีนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนที่ขี่นกด้วยลืมผลิตมาก็ลืมเปลี่ยนอีกเอาละใส่อันนี้ดูดิ นี่เป็นไงบ้างครับ เฮ้ยเฮ้ย เป็นนกแบบว่าที่มีดวงดาวนะครับโอ้โหมันเปลี่ยนเป็นตัวนกไปเลยมันไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะที่ขี่นะเปลี่ยนสีนกของเราไปเลยผมว่าถ้าเป็นกลางคืนมันน่าจะทำให้แบบสีสันแบบ สว่างได้เว้ยเพราะมันบอกว่า glow glow แปลว่าส่องแสงสว่างได้นั่นเอง กวางเป็นไงบ้างตอนนี้กวางเหมือนจะได้แล้วนะครับเฮ้ยไอ้ขอนเรามีเมียแล้วเว้ยมาเลยเพราะฉะนั้นเมียขอนก็ต้องชื่อไทยเหมือนกันนะครับทุกคนกวางนี่มันออกลูกเป็นตัวไหม ผมว่ากวางน่าจะออกลูกเป็นตัวแน่นอน เดินมาเดินมานี่ขึ้นรูปหัวใจแล้ว รู้สึกว่าเมียนี่จะเลเวลเยอะกว่ามันด้วยเมียมันชื่ออะไรดีวะไอ้นี่ชื่อไอ้ขอน ไอ้นี่ชื่อไอ้แขม <laughs> ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันต้องเป็นชื่อไทยๆหน่อย ชื่อเป็น มะลิ ออกขาวๆพอดีไอ้ขอนกับมะลิเข้ากันดีนะครับโอเคเรียบร้อยในที่สุดขอนเราก็มีเมีย เดี๋ยวเราต้องย้ำที่ขี่ใส่เมียมันด้วย เมกาโลเซลอสน่าจะต้องใช้ smithy ไหม smithy อยู่ที่เรือ จริงๆเราน่าจะลง smithy ตรงนี้ไปได้อีกสักอันหนึ่งนะ ขี้เกียจเดินละเรือนั้นก็ไว้เดินทางไงคันเหล็กเอาหมดแล้วเหรอ ไม่เหล็กมันใช้ไวจังเลย ขอมาเพิ่มอีกโอ้โห ได้มาอย่างเยอะ smithy มา เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าลงด้านนอกนะครับได้ไหมตรงนี้ อ๋อตรงนี้ไม่ได้เลยเว้ยงั้นต้องไว้ข้างในแหละ ฝั่งไหนได้บ้างครับ ขอดูก่อน ในนี้ตรงที่เป็นทรายนี่มันก็ไม่ให้ลงด้วย น่าจะลำบากเว้ยถ้าวางนี้ก็ติดเตียงอีก ตรงนี้ไม่ได้เลยเฮ้ยตรงนี้ได้เดี๋ยวเหมือนมีมุมได้แป๊บหนึ่ง นี่แหละอันนี้ได้แล้วเอามา เมกาโลเซรอสใช้อะไรบ้างมาดูกัน เหล็กไฟเบอร์หนังโอเค ไฟเบอร์ไปแล้วก็ ingot ตามด้วยหนังนะครับ เสร็จเรียบร้อยมา1อัน เดี๋ยวไล่ลองดูว่าเมียไอ้ขอนเนี่ยฟาร์มอะไรได้บ้างผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันจะฟาร์มเบอร์รี่ได้ถ้าเป็นกวางตัวเมียเดี๋ยวต้องไปลองดูเว้ยได้เล่นนานแล้ว เรียบร้อยไปขี่มะลิกันดีกว่า ขี่มะลิเล่นเว้ยแถวบ้าน วันนี้ไม่ต้องไปไหนไกล ขี่ไปได้ต้องเติมน้ำหนัก เอาน้ำหนักไปเลือด damage เอาแบบ balance ไปก่อนนะการ up ในรอบนี้โอเคไปครับ speed ไวใช้ได้ ไม่ใช่ได้เลยเอ้ยมันโจมตีไม่ได้นี่หว่า อ๋อกวางตัวเมียไม่สามารถโจมตีได้เว้ย อ๋อมีกระโดดอย่างเดียวเฮ้ย มันตีอะไรไม่ได้เลยนะ มันไม่มีโขกฟาร์มเบอร์รี่อะไรเลยวะเนี่ยโอ้โห น่าใช้ในการเดินทางอย่างเดียวแล้วกูจะไปเติม damage ทำเพื่อจริงๆมันไม่ต้องมีอัพ damage ก็ได้เพราะมันตีไม่ได้ <laughs> มึงให้อัพ speed อย่างเดียวก็พอ ผิดคาดแล้วตอนนี้เมียไอ้ขอนไม่สามารถที่จะตีใครได้เลย งั้นสามเขาได้ยังได้แล้วดีกว่ามา เรียกจากระยะไกลได้เลยครับตอนนี้เอาละที่ขี่เตรียมที่ตัวได้นะครับสำหรับตัวไทรตัวนี้ เราไม่ต้องใช้ที่ขี่ mod ก็ได้ เอามาเลยเดี๋ยวผมจะเล่นมันหน่อย มานี่มานี่มานี่ใส่ที่ขี่ก่อน ตัวนี้แหละลุยได้ดี ต้องเติมน้ำหนักเยอะๆอุ้ยเลือดมาดีเนี่ย ถ้าเลเวลเยอะมันจะเติมได้ค่อนข้างเยอะนะครับมาเดี๋ยวด้านนู้นเดี๋ยวจะไถให้หมดเลย ชาร์จพลังแบบ 100% นะฟิตจัดเลยตัวนี้ ไปเวล120ด้วยรับรองแรงแน่นอน ปั๊มปิวปิวปิว ไม่ต้องถึงตายเอ้ยเอ้ยถ้าโดนตัวใหญ่นี่คือมันจะหยุดเว้ย แต่ถ้าโดนตัวเล็กยังวิ่งต่อได้เอาไป เรียบร้อยตายครับด้านนู้นไปคอยาวเยอะจังวะเนี่ย คอยาว 3-4 ตัวไม่เป็นไรปล่อยไว้ ให้มันเป็นแบบว่า ระบบนิเวศนะครับที่สมบูรณ์เฮ้ยผมว่าเราเปลี่ยนพื้นที่ดีกว่าวันนี้ผมอยากได้ Shadow Mane ไว้ มันมี Shadow Mane บ้างไหมเนี่ยจริงๆไอ้ตรงบึงตรงนั้นน่ะมันน่าจะมี Shadow Mane อยู่เดี๋ยวเราจะเดินทางครับไปหา Shadow Mane กันดีกว่า น่าจะหาได้ไม่ยาก ลำไยอยู่ไหนลำไย ลำไยเราโอ้นี่ลืมไปเปลี่ยนสีแล้ว <laughs> พอเปลี่ยนสีแล้วงงโอเคเดินทางนะครับเอาละครับตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแผนนิดนึงครับเพราะว่าสำหรับ Shadow Mane เนี่ยถึงเราจะเจอมาแล้วก็จะจับมันไม่ได้อยู่ดีมันไม่มีตะกร้าเว้ยอะไรวะลง Genesis 2ไปแล้วแต่ไม่มี engram ตอนนี้ยังงงๆอยู่เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆก่อนเราหาจับตัวอื่นก็ได้ไม่เป็นไรครับ จับตัวอะไรดีเดี๋ยวดูก่อนแถวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไหมต้องเปิดสแกนไว้ ข้างล่างจระเข้เพียบนะครับแล้วก็ Pachyrhinosaurus อันนี้ขอผ่านไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอานี่ไง Shadow Mane เจอแล้ว เสียดายมันจับไม่ได้ไงไม่มีตะกร้าไง engram มันล็อกอยู่นะทุกคนอุ้ยอันนั้นลงมาจากไหนเนี่ยกระโดดลงมาเลย <laughs> ลงมาจากไหนมันก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันต้องไปหา engram basket มาให้ได้ก่อน นี่แล้วก็ตรงนี้ Type R Bronto อันนี้ก็เป็นของ Genesis 2 เหมือนกัน ยังไม่เอาก่อนเอายาวไปยาวไปแต่ในแบบนี้นี่หา T-Rex ยากมากนะนี่ Shadow Mane ตรงนี้ยังมีอีกหลายตัวเนี่ย เฮ้ย Shadow Mane เยอะ Strider นี่ สัตว์จาก Genesis 2 เยอะมาก ไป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  อุ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยทุกคน เหมือนจะข้ามแดนมาอีกฝั่งแล้วครับ อุ้ยอันนั้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมเจอต้นไม้ที่มันขึ้นมาเป็นหน้าของปลาวาฬครับโอ้โห ทำอย่างเท่เลย อลังการเลยทีเดียวส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ทั่วไปเหมือนคล้ายๆกับจุดที่มันอยู่ตรงบ้านเราว่ะ ยังไม่มีตัวโหดตัวแปลกเช่นพวกทีเล็กกับกีก้ามาให้ได้ดูกันมาก กินอาหารก่อน แต่ว่ามีแร่เยอะนะครับในเขตนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราสามารถไปไหนได้บ้าง อ๋อนี่ผมก็ขึ้นมาเหนือสุดแล้วนี่ ทุกคน ข้างหน้านู้นอะไรเนี่ยเหมือนเราจะเจอถ้ำครับ ผมมันมีถ้ำด้วยเหรอเนี่ย ว้าว ข้างในนี่ดูน่าสนใจว่ะ น่าเข้าไปสำรวจครับ นกเข้าไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองบินเข้าไปดูนะ เต็มไปด้วยเห็ดเรืองแสงต่างๆนะครับ มากมายเลยในนี้เป็นถ้ำจริงด้วย แต่มันออกแนวแบบร้อนแรง แผดเผาไปนิดนึง ศัตรูยังไม่มี น่าจะเข้ามาฟาร์มพวกต้นไม้กันเป็นหลักนะในนี้ เดี๋ยวลองลงไปฟาร์มดูดิว่าฟาร์มได้ไหม ต้นใหญ่ๆแบบนี้ อ๋อ มันเป็นสิ่งประกอบฉากนี่ คือผมไม่สามารถฟาร์มมันได้ว่ะ เข้าไปดูข้างในลึกๆก่อน มีประตูอะไรด้วยเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนเป็น arena ครับ น่าจะเป็นแท่นบอส แต่ว่าเราต้องจัดการตรงนี้ก่อน นี่ไอ้ raptor มา เดี๋ยวมันฆ่าเรา เลเวลเยอะซะด้วย อ๋อ นี่ไง อันนี้คือ mission ครับ ตรงนี้สามารถที่จะ craft element ได้เหรอ อ๋อ เราเอา element shard มาใส่ เราจะได้เป็น element ปกติ element shard จริงๆ ผมว่ารู้สึกว่า น่าจะได้จากตัวเทคมาหลายอันอยู่นะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ในตัวไหนวะ ตัวนกนี่ไม่มีเว้ย เอาไว้ก่อนดีกว่า อ๋อ แสดงว่าทางนี้จะเป็นทางออกในการเชื่อมมาที่แท่นตรงนี้ นี่ไงมันออกได้หลายทาง ถ้าผมอยากจะไปด้านนู้นผมก็ต้องออกทางนี้ เอาละโอเค เข้าไปดูดิ ทะลุไปไหน อ๋อ ทะลุออกมาฝั่งนี้ โอเค ฝั่งนี้ก็ใกล้บ้านแล้วดิ นี่บ้านเราอยู่ด้านนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาหาจับนกอาเจนกันก็แล้วกันนะครับ ทุกคน ใช้เป็นลูกดอกสีฟ้าไปเลย ลูกเดียวน่าจะอยู่ นั่นไงข้างหน้ามันก็มี เอาแบบเลเวลเยอะสุดๆไปเลยแล้วกัน ตัวด้านหน้านี้เลือดแค่500น่าจะเลเวลไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนนี้ผมอัพตัวละครก่อน อัดเลือดไป แล้วก็สำหรับนกนี่ เลือดไปเช่นกัน เน้นเลือดไปเลยเว้ย ตอนนั้นเลเวล8มี120ไหมต้องการ120นะสำหรับนก ต้องหาให้ได้ จะมืดแล้วด้วย ต้องรีบหน่อย ข้างหน้านู้นอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เลเวล52เลเวล120ไม่มีเหรอ56 48ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ถูกใจ ตัวนั้นเลเวล8นี่ไงทีเล็ก เอาทีเล็กอยู่นี่เหรอ โอ้โห อยู่ใกล้บ้านนี่เอง อุตส่าห์ไปสักไกลไม่เจอ มาเจอใกล้บ้านนี่อยู่บนเขานี้ เดี๋ยวก่อนทีเล็กไว้ก่อน เอานกก่อน เฮ้ยข้างบนนู้นอีกตัวหนึ่งทุกคน เลเวลเท่าไหร่ เอ้าเลเวล8โอ้โห บินซะสูงเลยมึง แต่เลเวลน้อย นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาเลเวลเยอะๆ นั่น แล้วก็ด้านหน้านู้น นี่ไงเลเวล120เอ้ย อันนี้แหละที่ต้องการ เอาลงจอดพอดีเลยด้วย อันนี้อีกัวโนดอนได้อยู่ไม่อันตรายครับ มาเลย เฮ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยนลูกดอกสีฟ้า เดี๋ยวแป๊บนึง ทันไหมเนี่ย น่าจะทันอยู่ เอาละ reload ให้พร้อมเลย ไปกันไปกันไปกันเข้าหัวนัดเดียว จัดไป ล่วงเรียบร้อย เอาอยู่ สบายแล้วทีนี้ได้นกแล้วเว้ยใส่เนื้อกันเลยนะครับเนื้อมัตตอน เนื้ออันโอชาที่มันชอบกินเหมือนจะมีดีโลสีแดงน่ากลัวด้วยด้านนู้น อันนี้อะไรเนี่ยเป็นดีโลปกติ แดงกล่ำเลยน่าจะเกี่ยวกับช่วงฮาโลวีนเดี๋ยวเราจะไปแต่งบ้านเราให้มันดูแบบฮาโลวีนด้วยนะในวันนี้ นกตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ใช้เวลานานไหมสำหรับนก ผมว่าน่าจะกินไม่เกิน2อันมั้งเดี๋ยวดูก่อนใช้กี่อันวะเนี่ยอ๋อใช้อันเดียวอันเดียวก็ไม่ยากครับเอาละครับตอนนี้ก็ได้นกมาแล้วนะครับผมก็กินไป1อันนะครับเดี๋ยวเราผลิตที่ขี่กันเลยอาเจน engram ไม่มี เรรู้ engram ก่อนอาเจนไม่ขึ้นไว้เฮ้ย ตัว N ไปอีกตัวหนึ่งโอเคอาเจนนี่พิมพ์ขึ้นยากมาก ขาดอะไรขาดไฟเบอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้บินกลับบ้านครับ บ้านอยู่ใกล้ๆพอดีไปแต่งบ้านต่อ มาลำไยไปพาเพื่อนกลับบ้าน ทางไหนเอ่ยน่าจะเป็นด้านนู้นเดี๋ยวดูแผนที่ดีนี่ตรงนี้ตรงนี้ตามมาตามมาตามมา ตามทันไหมเนี่ยโอ้โหช้ามาก ช้ามากเลยสำหรับอาเจน เพราะว่ามันไม่ได้เติม speed ไปแต่ว่าเดี๋ยวเรื่อยๆได้อันนี้ปั่นเก็บเวลปั่นเก็บเวล ตัวบนเขาเต็มไปหมดตัวเล็กตัวน้อยปีนขึ้นมาเล่นบนเขานะครับนี่อะไรเนี่ยอันนี้ตัวขโมยไข่ เดี๋ยวค่อยจับมันมีประโยชน์ในการหาไข่นะตัวนี้ เอาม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 าโอเคตอนนี้เพื่อนใหม่เรามาถึงบ้านแล้วนะครับ มาเลยมาเลยมาเลยไอ้สามขาวยังตามอยู่เลย ลงจอดลงจอด standby แต่งบ้านแนวฮาโลวีนหน่อย เอามามันก็จะมีในส่วนของฟักทองแล้วก็ไอ้นี่ครับหุ่นไลกาโอเคหุ่นไลกาเราก็จะวางตกแต่ง ให้มันดูน่ากลัวน่ากลัวเอาลงไป แต่ผมจะแต่งให้มันดูน่ารักนั่นแหละไม่เอาให้มันดูน่ากลัวมากฟักทองเรียงไหนดีวะเนี่ยข้างหน้านี้ต้องลงฟักทองไว้เยอะๆ นี่ได้ดูฮัลโลวีนเว้ยเดี๋ยวจะได้ดูว่าตอนคืนในพวกนี้มันจะดูเข้าไหมอุตส่าห์เก็บมาซะเยอะเลยเนี่ย จัดไป มาเลย หาไอ้พวกโครงกระดูกก็หาไม่ค่อยเจอไม่รู้ไปเกิดตรงไหนบ้าง นี่ลงไปอย่างนี้เห็นไหม เฮ้ยมันก็ดูเท่ดีนี่หว่า ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวไอ้หุ่นไล่กานี่ต้องวางประดับให้ทั่วนะครับ โอเคด้านนี้อีกด้านนี้อีก ลงไปทั่วๆเลย ไม่รู้ตอนคืนมันจะช่วยส่องสว่างอะไรได้บ้างหรือเปล่าจริงๆจะทำตั้งแต่ part ที่แล้วอะแต่ลืมนะเรื่องของการแต่งฮาโลวีน เอาละประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าตอนคืนจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมเอาละทุกคนแล้วนี่ก็คือตอนกลางคืนของบ้านเรานะครับ ได้บรรยากาศเลยทีเดียวนะก็จะมีพวกหุ่นไล่กาครับสังเกตดูมันจะมีแสงเห็นไหมนี่สวยงามนะครับผมแล้วก็นกผมนี่ก็สวยนะลำไย ถือว่าสว่างเลยทีเดียวในยามค่ำคืนนี่มาอยู่ตรงนี้ มาชมกันเลยบ้านวันฮัลโลวีนนี่ตรงนี้ก็ดูสวยงามว้าวสุดยอดนะครับ แมมมอสก็ดูเด่นนะในยามค่ำคืน เอาละครับก็สำหรับในคลิปนี้นะก็จบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ARK ของผมก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจกันด้วยตอนนี้ช่องเรานี่แพ้ช่องอื่นไปแล้วนะครับยังไงก็ FC ที่ดูกันมาหลายปีก็อย่าเพิ่งให้พี่เนี่ยยอมแพ้นะครับเราต้องสู้ๆเพื่อให้ ARK ของเรานะยังดำเนินกันต่อไปได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ